สวัสดีครับแฟนคลับมหาเก้าที่เคารพรักครับ หนุ่มท่าเตียนปราบเซียนสุชาติครับ ถึงคิวหนุ่มท่าเตียนแล้วครับ มารอนานแล้วครับ วันนี้ขออาสาปราบเซียนสุชาติ มาสู่กระดานที่หนึ่งแล้วครับ เป็นยังไงหนุ่มท่าเตียน ได้ ศึกษา วิทยายุทธของ เซียนสุชาตินี้มานานนะครับ กว่าที่จะมาลงเอยได้นะครับ ก่อนหน้านี้ แพ้แล้วแพ้เล่านะ แต่คราวนี้ ฝึกมาดี เทสผ่าน แต่รอบ เอาจริงจะเป็นยังไงนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้สวยครับ หนุ่มท่าเตียน นะครับ ก็ได้โอกาสแล้วนะครับ เป็นมาครั้งแรกนะครับที่ได้ออกคลิปของมหาเก้านะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ให้ออกเนื่องจาก ฝีมือยังไม่ถึงว่างั้นแหละครับ แต่คราวนี้ ใช้ได้นะครับ ไปศึกษาวิทยายุทธของเซียนสุชาติมานานนะครับ หรืออาจารย์สุชาตินี่แหละครับที่เรารู้จักกัน ก็ เคยมาเทสก่อนหน้านี้ก็ไม่ผ่านนะครับ แต่คราวนี้โอเค ให้โอกาสนะครับ ดูฝีมือจะเป็นยังไงนะครับ ดูแล้วก็ไม่ห่าง เซียนสุชาติเท่าไหร่นะครับ น่าคิดนะครับเซียนสุชาติก็นี่นะครับ เนื่องจากได้ฮอต2ตัวก็มีภาษีมากนะครับ นะครับ เซียนสุชาติก็ แลกเพื่อค่าฮอตนะครับ แต่ว่า หมากก็ นะฮะหมากน้อยกว่าเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ คงจะค่าฮอตนะครับ วางแผน นะครับ หนุ่มท่าเตียนเดิน นะครับค่าฮอตแล้ว แต่ว่า เซียนสุชาติก็จะมี ฮอต เพียงตัวเดียวนะครับ ส่วนหมากอีกตัวนั้นใช้งานไม่ได้แล้ว นะครับ ก็คงจะเอาตัว ยากลำบากดูสำหรับ เซียนสุชาตินะครับ ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ เป็นกำลังใจให้มหาเก้า ผลิตคลิปที่ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับสำหรับคลิป เกมฮอตนะครับ เป็นฮอต AI ขั้นเทพนะครับ หลายๆท่านก็วิจารณ์ว่า AI ขั้นเทพนี่เป็น เกมที่ตั้งไว้ นะครับ เป็นเกมที่ตั้งไว้มาตรฐานนะครับ แดนหนึ่ง หนุ่มท่าเตียนขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2นะฮะกระดานที่2เป็นอย่างไรนะครับ เรียกว่าแลกอุตรุดนะครับ สายเซียนสุชาตินี้พาเดินไว นะครับโปรแกรมที่เดินไว เป็นโปรแกรมที่มาตรฐาน นะครับ คราวนี้ก็ เป็นหนุ่มท่าเตียนนะครับ ได้เปรียบนิดๆ เนี่ยหนุ่มท่าเตียนเขากินฟรี ครับ ส่วนนัก เซียนสุชาติก็ รอไว้ก่อนนะครับรอกินฟรีเหมือนกัน
Hmm.
นะครับ คิดนิดนึงนะครับ นี่คือ การเล่นฮอตที่ มีแบบมีแผนนะครับ ครับก็ วัดดวงกันเลยนะ สำหรับ กระดานนี้นะครับ ครับ ครับเดินช้านิดหนึ่งนะครับคิดนะครับ ขออนุญาตครับ ไม่ได้เดินไวสำหรับ หนุ่มท่าเตียนนะครับ ในช่วงนี้ก็มีแฟนคลับมา จองคิวนะครับ อยากเล่นอยากลองฝีมือ นะครับมีมาเรื่อยๆครับ อันนี้หนุ่มท่าเตียนนะครับคนรู้จักกัน ครับคราวนี้ก็ เป็น หนุ่มท่าเตียนนะครับได้เปรียบแล้วกระดานที่2นี้นะครับ ครับก็คงจะเป็นฝ่ายชนะแล้วล่ะครับ ในกระดานที่2นะครับ ครับหนุ่มท่าเตียนนำต่อนะครับ นำต่อเป็น 2-0 ครับ ต่อไปกระดานที่3เลยนะครับ กระดานที่3โอ้ครับ หนุ่มท่าเตียนฝีมือดีนะครับ <coughs> ได้ศึกษา ทางของ เซียนสุชาติมาเป็นอย่างดีนะครับ สามารถนำห่างไปแล้ว 2-0 <coughs> แล้วก็เดินเร็วๆที่จะเข้าฮอตนะครับ นะครับ <coughs> โอ้การแรกนะครับ การกินคืน หมากฮอตที่ทรงพลังกว่านะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับหมากก็ เหลือน้อยกว่านะครับ สำหรับหนุ่มท่าเตียนนะครับ แต่ว่าได้เปรียบตรงที่มีฮอต ตัดสินใจไวไปนะครับ ก็ กินไวไปแล้วก็อาจจะเสมอกันได้นะครับ ในกระดานนี้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เหมือน หนุ่มท่าเตียนจะได้เปรียบ ในช่วงนี้ก็ เป็นเซียนสุชาติก็จะเข้าฮอตเป็นตัวนะเข้าฮอต เป็นตัวที่1นะครับ เซียนสุชาติไม่ยอมง่ายๆนะครับ ก็ แลกไปแล้วก็จะตามกินฟรี หมากก็จะเหลือเท่ากันแล้วก็มีโอกาสเสมอในกระดานนี้นะครับ กินฟรีไปแล้วนะครับ สกัดกั้นไม่ให้เข้าฮอตได้ง่ายๆ <coughs> นี่สไตล์เซียนนะครับ ถ้าไม่เสียเวลา นะครับ เข้าฮอตตัวที่2สำหรับหนุ่มท่าเตียน แต่ว่าช้าไปไหมนะครับ ที่จะตาม แน่นะครับ ตรงนี้ก็จะ มีโอกาสเสมอกันนะครับ ไล่กินกันยาก นะครับ เสมอกันในกระดานนี้นะครับ นะมาต่อในกระดานที่4นะครับ กระดานที่4เป็นกระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้ครับ ท่าเตียนก็เป็นต่ออยู่แล้วนะครับนำ 2-0 ครับ โอ้ขนาดนี้หนุ่มท่าเตียนทำดีมากครับ เปิดทาง เพื่อจะเข้าฮอตได้ไวกว่านะครับ ครับ เมื่อเข้าฮอตแล้วเส้นทางเส้นกลางนี้นะ เส้นกลางนี้ยอดเรียกว่ารอดยากนะครับ คู่ต่อสู้จะผ่านพ้นนี้ไป ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมี แผนการเดินนะครับไม่ใช่ว่าเดิน ไปได้ไม่มีแผนไม่มีวิธีก็อาจจะ หรือว่าอาจจะแพ้ได้นะครับ นี่ครับ นะครับก็ผ่านเส้นนี้ไม่ได้นะไม่ได้เลยนะครับ จบเกมหนุ่มท่าเตียนเป็นฝ่ายชนะ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ